สวัสดีทุกคนเลยพบกับช่องเดคิดปาร์ตี้นะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกม ซากุระ กันนั่นเองเป็นเกมที่ทุกคนเนี่ย เคยได้ยินกันในช่องอื่นนะคะแล้ววันนี้เราจะมารวมพลกันสู้กับยากูซ่านั่นเองเย่ อ่า วันนี้นะเราจะไปชวนเพื่อนมาก่อน เกือบชนบ้านแพทเกะจังแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย ก็อุ๊ยลืมบอกไปเลย วันนี้เนี่ยเดยคิดจะแบบว่าแต่งใส่ชุดนี้มาที่เดยคิดเพิ่งอะไรนะ เดี๋ยวนะ โอ๊ยผิดคน ที่เดยคิดเพิ่งเพิ่งถ่ายคลิปคลิปที่เดยคิดไม่พูดไปเพราะว่าคลิปนั้นเนี่ยจะเป็นคลิปที่ทุกคนเนี่ยจะได้ดูอัปเดตกันนะทุกคนเออ อัปเดตครั้งนี้ก็จะมีท่าเต้นนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเต้นไป ด้วยก็แล้วกันนะต้องหา ผู้ชายหรือผู้หญิงเยอะๆก็เอาคนที่กล้าสู้ก็แล้วกันนะไม่กล้าสู้จะไม่เอานะ เอาผู้ชายนี่แหละกล้าสู้นะมากเลย เราควรใส่ชุดอาริสไปนะตัวใหญ่บึ้มบึกเลย มาเร็ว เอาผู้ชายทุกคนเลยนะ ผู้ชายไม่มีไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแพ้ยากุซ่าที่เราจะสู้เนี่ยจะมีแค่สองคนก็พอนะ แล้ววันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ชุดอาริสด้วยนะ จะว่าไปเอาแค่นี้ดีกว่าเนาะ เพิ่มผู้หญิงไปด้วยผู้หญิง แบบน้อยมาก เพิ่มผู้หญิงเพิ่มผู้หญิง เพิ่มผู้หญิง ให้ครบเร็วครบเลยผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายไม่สู้นะ โอ้โหถ้าผู้ชายไม่สู้นะไม่ได้นะ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดอาริสก่อนอ่ะ เพื่อนๆเราอยู่ตรงนี้นะ มาแล้วทุกคนมาแล้วอ่ะอ่ะทุกคน เอาล่ะทุกคนฟัง เราจะให้ทุกคนนะ มาเอ่อมานี่กันนะทุกคนนะมามามาสร้างแถวสร้างแถวสร้างแถวเร็วสร้างแถวเร็วสร้างแถวเร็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 วสร้างแถวจริงๆเราควรสร้างแถวแบบว่าผู้หญิงผู้ชายนะแต่มันทำไม่ได้ไงอ่ะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวคิดก็ตัดคลิปมาที่ตรงนี้นะแล้วดู วุ่นวายมากเลยนะในโรงเรียน อ่ะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยคือแบบเดยคิดตัดคลิปไปเพราะว่าเดยคิดเนี่ย เอ่อ อันนี้นิดนึงนะผิดพลาดทางระบบเออไม่รู้จะได้ยังไงเนี่ย อ่ะดู นี่ก็คือ ครูสอนทำอาหารของเราก็คือชื่อว่าสุนีนะจ๊ะ ตอนนี้โอ้โห สอนเด็กไม่ทันแล้วค่ะ สอนเด็กไม่ทันแล้วมาแล้วเราไปดูส่วนของยากุซ่ากันโอ้อันนี้อันนี้ซักกันเองเลยเดี๋ยวนะโทษครับขอโทษนะ โทษนะครับเดี๋ยว เอ่อมันซักกัน มันซักจะไม่เข้าท่ากันแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไปเลย เดี๋ยวถ้าสู้กับยากุซ่านะ เดี๋ยวเขาปิดปุ่มต่อยไว้ก่อนแล้วขอบินหนีก่อนเพราะยากุซ่าไปไหนอะ เพราะยากุซ่า เอาตอนนี้ครูสอนทำอาหารของเราน่าจะล้มไปแล้วแหละอ่ะแล้วพวกตำรวจตำรวจไปไหนอะเอ้าครูสอนทำอาหารของเราเอ้านั่นก็คือว่านั่นไง นั่นไง นั่นไง โอ้โหไปดูในไปดูในห้องเรียนก่อนดีกว่าเนาะไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างแล้วเอ้ยหลบหลบขาครูหน่อยหลบขาทุกคนเอาตำรวจอยู่นี่เอ้ย ตำรวจโอ้ เลย คือเลยคิดไม่ทันไปทักทายก่อนเอ้ย เอ้ยตอนนี้โอ้ตายแล้วยากุซ่ามาแล้วยากุซ่า ตอนนี้ยากุซ่า โอ้ยโอ้ยหนีโรงเรียนแล้วหนีหนีหนี คือเลยคิดไม่ทันค่ะตอนสู้กับยากุซ่าเดี๋ยวต้องต้องไปเออเพิ่มเลือดแล้วเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดโอ้ตายแล้ว แป๊บนะไปเพิ่มเลือดแป๊บ เอ่อ ค่ารักษาสัมพันธ์ก็มีห้าร้อยแหละห้าลบสามได้สองสองเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เข้าสถานีไม่ได้ก็เลยต้องมาอยู่ข้างนอกใช่ไหมฮะโอ้ย น่าเล่นน่าเล่น แต่เราก็ตัวใหญ่ได้นะเนี่ย เราก็ตัวใหญ่ได้ชอบตัวนี้มากเลยอ่ะ เลยคิดชอบสีเขียวมากที่สุดนะผมก็เลยสีเขียวแต่ว่าเอ้ย มาดิ เออวิ่งหนีก่อนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนอ่ะตอนนี้เด็กคิดก็กลับมาอยู่ตรงที่ยากุซ่านะโอ้ เมื่อไหร่จะตายครับเมื่อไหร่จะตายเมื่อไหร่จะตายเออ เอ้ยได้อยู่ตรงนี้สุดๆโอ้ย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  โอ้ย คิดว่าขอบินหนียากุซ่าก่อนนะตอนนี้ยากุซ่าคงยืนงงไปแล้วว่าเอ๊ะเราอยู่ไหนเราอยู่ไหนฮิโรริหายไปไหน อยู่นี่เองอยู่นี่เอง ไอ้พวกพวกคุณครูนะครับอ่ะและนี่ก็คือครูทำอาหารของเรานะ มาเลยมาเลย มาเลย โอเค คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะเพราะว่าเป็นคลิปแบบ สู้กับยากุซ่าจะยาวนิดนึงนะเดี๋ยว อืม วิ่งไม่หยุดเลยอ่ะ โอเคคุณครูทำอาหารของเราบักไปแล้วนะคะ บักไปแล้วอ่ะตอนนี้เด็กนักเรียนก็ ยืนแบบว่าเมื่อไหร่ ตำรวจจะมา เออรถตำรวจผีสิงหายไปไหน เอยคิดไปดูคลิปอื่นมานะมันเรียกว่ารถตำรวจผีสิงอ่ะ เออน้องไม่รู้มันเรียกว่ารถตำรวจผีสิงทำเพื่อ เออแต่ว่าถ้าเราอยากให้ อะไรนั่นนะครับอะไรอยู่ตรงนู้นนะครับอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะอาริสโกไม่รู้เหมือนกัน ต่อแล้ว ขอ อนุญาตตัดคลิปแป๊บโอเคตอนนี้เด็กคิดก็ไปเอาเงินมาแล้วนะทุกคนโอ้โหตายแล้วต้องมาเพิ่มเลือดอีกแล้วเราควรไปเสือไปซื้อของมานะไปซื้อของมาแป๊บเราต้องไปซื้อของมาทุกคนได้กินแล้วก็เออ เพิ่มเลือดเนี่ยจะได้กินแล้วเพิ่มเลือดอ่ะ ทุกคนที่ไหนคิดต้องซื้อของเนี่ยเราจะได้กินและเพิ่มเลือดนะอ่ะ ตอนนี้คลิปนี้จะขอยาวนิดนึงเพราะว่าเราจะได้ สู้ๆแล้วมันมานิดนึงถ้ามันยาวเกินก็ขอโทษ และอภัยไปด้วยนะเผื่อทุกคนเบื่อก็ต้องขอโทษอ่ะ ครูครู คุณครูคุณครูไม่มาที่สถานีตำรวจตั้งแต่แรกนะคะแต่โอ้ยเอาเอาเอาเดือดร้อนไปใหญ่แล้วเดือดร้อนไปใหญ่แล้วเอาครูสอนคณิตกับครูสอนวิทยาศาสตร์และครูสอนดนตรีโดนไปแล้วโดนไปแล้วอ้า ดับเสียงดับเสียงเอา อ้าวคุณครูยูริกะของเราอ่ะคุณครูยูริกะของเรา ครับตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เขาก็กำลัง เงงงอะไรอยู่ได้ไหม ฉันมองแบบว่าโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโดนตีดบไปแล้วนะครับหนึ่งทีอ่ะ ก็ อันนี้อยู่นะซึ่งวุ่นวายมากกว่าคลิปอื่นอีกด้วยนะ